สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์นะครับ เรานัดกันไว้ตอน 5:30นะครับ แต่ตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว เพิ่งจะตื่นนะครับ เพิ่งจะพากันออกจากที่พักนะครับตอนนี้เพิ่งผ่านประตูท่าแพมานะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดอยอินทนนท์ครับ หลังจากที่เราออกจากอำเภอเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้านะครับ ไปที่อำเภอจอมทองนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ เดี๋ยวไปดูทางขึ้นกันว่าลำบากไหม แต่เท่าที่วิ่งมานะครับ ถนนดีตลอดเส้นทางเลยนะครับ วิวสวยด้วยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราผ่านด่านตรวจที่ 1 มาแล้วนะครับ เราก็เสียค่าบริการมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 170 บาทนะครับ เรามากัน 4 คนกับรถยนต์เล็กๆน่ารักน่ารักอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขานะครับ ไม่รู้จะรอดไม่รอดไปลุ้นกันเอานะครับ ว่าจะถึงด่าน2ไหมนะครับโอ้โห นะครับ ชันเหมือนกันนะเนี่ย นะครับใครมาก็ฝากระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนอากาศดีมากนะครับ อากาศดีมากๆนะครับ โล่งมากครับ ไม่มีใครเลยนะครับ มีเราคันเดียวนะครับ เรียกว่าขับกันแบบชิวๆนะครับ ซื้อบัตรมาครั้งนี้ก็คือเหมาดอยนะครับ เหมาทั้งดอยคันเดียวครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านขุนกลางนะครับ ระหว่างทางขึ้นนะครับ เราก็ แวะพักรถนะครับ ปรากฏว่าเรามาเจอวิวสวยนะครับ เป็นน้ำตกนะครับ อยู่ที่กลางหมู่บ้านเลยนะครับนี่นะครับ กลางหุบเขา แบบนี้เลยนะครับโอ้โหอันนี้สวยมากถือว่าคุ้มนะครับ แวะมา พักรถได้เจอวิวสวยๆนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่หมู่บ้านขุนกลางนะครับ เวลา 8:22 นาที 20 นาทีประมาณนี้นะครับ อากาศประมาณ 14 องศานะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับ วิวที่นี่ก็สวยมากด้วย ไปดูรอบๆกันดีกว่า ว้าวตอนนี้เรามาถึงด่านตรวจที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้เขาแซงไปก่อนนะเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับ ให้เจ้าถิ่นเขาแซงกันไปก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่าเห็นว่าด่านนี้จะต้องตรวจบัตรด้วยนะครับ ถ้ายังไงทุกคนเตรียมบัตรนะครับ มีการตรวจบัตรด้วยนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ 1.4 กิโลนะครับ เราก็จะถึงยอดดอยอินทนนท์ จุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ ว่าข้างบนมีคนมาเที่ยวบ้างหรือเปล่า เพราะตั้งแต่เราเดินทางมานะครับ มีคนขึ้นมาน้อยมากๆนะครับ วันนี้เป็นวัน มาฆบูชานะครับ อากาศเย็นสบายมากๆเลยนะครับ อากาศเย็นเย็นเลยแหละนะครับ ถ้าลงจากรถไปนี่คือสั่นแน่ๆนะครับ แล้วพวกเราก็ไม่ได้มีใครเตรียมเสื้อกันหนาวมาเลยครับ มาแต่กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดนะครับ เดี๋ยวไปรอชมข้างบนว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดสูงสุดนะครับของยอดดอยอินทนนท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะครับ วันนี้ก็นะครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ แน่นอนครับ เพราะว่ามันมีคนมาไม่กี่คนเองนะครับ แล้วก็มีเราเหมือนเราจะหลงมานะครับ ก็โอเคนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงรถก่อนเนาะ โอ้ยหนาวมากครับ สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ไปเดินดูที่ว่าข้างในมีอะไร เนาะ เฮ้ย ดอยอินทนนท์นะครับมีพื้นที่ครอบคลุมนะครับอยู่ในอำเภอจอมทองอำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีพื้นที่ประมาณ 482.4 ตารางกิโลเมตรนะครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ 2,565 เมตรจัดว่าเป็นดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ ไปกันบ้าง โอ้ สวยมากครับ โอ้ เดินขึ้นไปบนนู่นนะครับ นี่นะครับมันจะมีทางเดินอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ทางเดินนะครับ เดินทางเดินไป นะครับนี่นี่ทางเดินเดินมานี่ ขึ้นมานี้ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ตอนนี้นะครับเราจะพาทุกคนขึ้นไปที่ยอดดอยอินทนนท์ตามมาเลยครับ
ดอยอินทนนท์เดิมชื่อว่าดอยหลวง หรือดอยหลวงอ่างกา ชื่อของดอยอินทนนท์เป็นชื่อของกษัตริย์พระนามว่า พระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ พระองค์ทรงเป็นผู้ห่วงใยในป่าทางภาคเหนือ และทรงพยายามรักษาป่าไว้ ภายหลังเสด็จพิลาไลย พระอัฐิส่วนหนึ่งได้เชิญไปประดิษฐาน ณ สถูปบนยอดดอยหลวง สำหรับดอกไม้ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เรียกว่าดอกกุหลาบพันปีนะครับ ก็จะมีทั้งดอกสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะมีดอกสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โห เป็นช่อสวยงามมากเลย เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
นี่นะครับเรามาถึงจุดจอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่พระธาตุทั้งสององค์นะครับ ที่อยู่บนภูเขานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าพระธาตุทั้งสององค์ที่อยู่บนภูเขานะครับ มีความสวยงามขนาดไหนตามไปชมกันเลยครับ นี่นะครับเรามาถึงที่ พระมหาธาตุณพระเมธนีดลนะครับ และทางด้านขวามือนี้นะครับ เป็นพระมหาธาตุณพระพลภูมิสิรินะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันครับ
พระมหาธาตุณพระเมธินีดลนะครับ สร้างถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2530 นะครับ และพระมหาธาตุณพระพลภูมิสิรินะครับ สร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ในวโรกาสนะครับ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบนะครับ เมื่อพุทธศักราช 2535 พระมหาธาตุทั้งสององค์นะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดนะครับ และพระพุทธรูปสำหรับบูชานะครับ ส่วนนะครับพระมหาธาตุณพระเมธนีดลนะครับ จะมีองค์เป็นสีน้ำตาลนะครับ และพระมหาธาตุณพระพลภูมิสิรินะครับ จะเป็นองค์สีม่วงอมชมพู สำหรับท่านที่จะขึ้นมาเยี่ยมชมนะครับ ดอยอินทนนท์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหลวงนะครับ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สามารถนะครับมาได้ที่นะครับ อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ และค่าเข้าชมนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับจะอยู่ที่คนละ 50 บาทนะครับเด็ก 20 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่ชาวต่างชาตินะครับจะอยู่ที่ 200 บาท และสำหรับเด็กนะครับจะอยู่ที่ 100 บาทนะครับด้านบนนะครับเมื่อมองออกไปนะครับก็จะเป็นวิวนะครับที่สลับซับซ้อนไปด้วยภูเขาและครับมีม่านหมอกนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับพร้อมทั้งนะครับมีดอกไม้เมืองหนาวนะครับถูกตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงาม เต็มพื้นที่บริเวณด้านบนเลยนะครับทั้ง2องค์เจดีย์เลยนะครับไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนนะครับก็จะถูกตกแต่งประดับประดาไปด้วยไม้เมืองหนาวนะครับในวันที่เรามานะครับก็มีพืชเมืองหนาว มากมายนะครับให้ได้ชมนะครับใครที่ชอบถ่ายรูปกับดอกไม้นะครับสามารถมาที่นี่ได้ครบจบในวันเดียวเลยนะครับมีทั้งสวนสวยนะครับและมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามอยู่บนยอดดอยนะครับอากาศสดชื่นเย็นสบายเหมาะแก่การพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ ใครที่ขึ้นมาแล้วนะครับก็แนะนำเลยให้มาถ่ายรูปที่มุมนี้นะครับถ้าเรายืนมุมนี้แล้วมองออกไปนะครับก็จะเห็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับอยู่ในม่านหมอกถ้าตอนเช้าคิดว่าน่าจะมีทะเลหมอกสวยงามมากๆแต่วันนี้นะครับเรามาสายแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะสายแล้วนะครับแต่ก็ยังสวยและสดชื่นจริงๆนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการทัวร์พระมหาธาตุนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ อากาศเย็นทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็วิวสวยมากๆด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ